สวัสดีเช้าวันอาทิตย์จ้าทุกคน กาแฟดำเช้านี้นะคะ นี่จ้า คอลลาเจนนะคะ คอลลาเจน 1 ช้อนค่ะทุกคน กาแฟดำนะจ๊ะ แล้วเราก็มีนี่จ้า กาแฟดำแก้วใหญ่ๆ แบบนี้เลย 1 แก้วจ้า มีมะนาวนะคะทุกคน บีบมะนาวลงไปด้วยจ้าทุกคน จ้ะ ช่วยลดไขมันตรงหน้าท้องของเราได้นะคะ มะนาวลูกใหญ่มาก อันนี้ครึ่งลูกนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ดื่มอุ่นๆ นะจ๊ะ แล้วเราก็ทานกล้วยนะจ๊ะ นี่ก่อนไปเข้าห้องฟิตเนสนะคะทุกคน ทำง่ายๆ แบบนี้จ้ะ ช่วยลดพุงนะคะทุกคน โอเคจ้า